สวัสดีค่ะพบกับครูธนภรจาก Easy Doing ค่ะ Welcome to my channel Easy Doing นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำกระทงจากมะละกอกันค่ะ วัสดุหลักนะคะก็จะมีมะละกอนะคะ เลือกเอาลูกที่ออกหามหน่อยนะคะ จะได้มีสีสวยนะคะ แล้วก็ฐานของ ต้นกล้วยนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 16 เซนค่ะ ความสูงนะคะประมาณ 5 เซนค่ะ สำหรับใบตองนะคะใช้ใบตองตานีนะคะ ความยาว 15 เซนค่ะ แล้วความกว้างก็คือ 5 เซนค่ะ เรามาขูด มะละกอกันก่อนนะคะ ขูดให้บางๆค่ะ เวลาที่ทำเป็นดอกแล้วเขาจะสวยแล้วโค้งได้ง่าย มะละกอที่ จะสุกแบบนี้นะคะ คือเริ่มมีแต้มแดงๆแบบนี้นะคะ ส้มๆ ก็จะทำให้สีสวยมากขึ้นนะคะ เวลาที่ทำเป็นดอก หั่นให้บางแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะสีกลุ่มนี้เราก็จะแยกไว้นะคะ แยกสีที่เข้มขึ้นนะคะ ต่อไปเป็นการพับใบตองเลยค่ะ ก็พับประมาณครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็พับให้เป็นลักษณะของการตั้งฉากแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราจะพับครึ่งของครึ่งก่อนนะคะ ก็คือ 45 องศา แล้วก็พับลงมาอีกเป็น 90 องศานะคะ กลีบนี้เราเรียกว่ากลีบผกาค่ะ แล้วก็ เอาสเตปเปิล เย็บเลยนะคะ เย็บให้ถึงด้านหลังให้กับชิ้นหลังด้วยนะคะ ก็พับ 45 องศา พับเป็น 90 45 แล้ว 90 นะคะ แล้วก็ เย็บเลยค่ะ ให้ติดแผ่นหลังด้วยนะคะ ทำแบบนี้ไปจนครบนะคะ จากนั้นนะคะก็เอามะละกอนะคะ มาให้ห่างจากปลายยอดของกลีบผกาประมาณสัก 1 นิ้วนะคะ แล้วก็ทำ2ชั้นค่ะ สลับต่ำลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บนะคะ ใช้สเตปเปิลเย็บเลย อีกครั้งค่ะ พับแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้สเตปเปิลเย็บนะคะ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งให้เหลื่อมลงมาหน่อยนึงนะคะ ประมาณสัก 2-3 มิลนะคะ แล้วก็เย็บเลยแบบนี้ ทำแบบนี้ไปจน ครบรอบกระทงนะคะ ประมาณ 9 กลีบนะคะ แล้วก็ตัดให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ติดด้วยเข็มหมุดค่ะ ติดให้รอบนะคะ ให้กลีบชนกันนะคะ ให้กลีบชนกัน ทำจนครบ รอบวงนะคะ ก็สวยงามแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำกลีบดอก สำหรับชั้นที่2และ3ค่ะ ชั้นในสุดนะคะ ก็ตัดมะละกอให้สั้นนะคะ แล้วก็ พับไขว้แบบนี้ค่ะ ให้เป็นยอดนะคะ แล้วก็ชั้นที่2ก็เหลื่อมลงมานิดหน่อยนะคะ ประมาณ 2-3 มิลนะคะ แล้วก็ใช้แม็กใช้ staple เย็บนะคะ แล้วก็ทำชั้นที่3นะคะ ชั้นที่3 ถ้ามะละกอเราบางดีนะคะ เขาจะทำได้ง่ายแล้วโค้งได้สวยนะคะ แล้วสีมะละกอนะคะ พอสีเขา มีความสุกนะคะ สีก็จะสวยขึ้นนะคะ ความยาวชั้นในนะคะ ก็ประมาณ10 เซนนะคะ แต่ว่า ก็ ขึ้นอยู่กับมะละกอนะคะ อาจจะยาวกว่านี้หรือสั้นกว่านี้นิดหน่อยได้นะคะ แล้วก็ทำชั้นที่2แล้วก็ staple เย็บค่ะ แล้วก็ชั้นที่3นะคะ ชั้นที่3ก็จะยาวหน่อยนะคะ 2กับ3ก็จะยาวขึ้นนะคะ แล้วก็ตัดเจียนนะคะ เจียนหัวท้ายนะคะ ถ้ามะละกอชิ้นไม่ยาวมากนะคะ ก็ใช้ทั้งชิ้นได้เลยค่ะ ก็ทำไปเลยนะคะ 2 ชิ้นก็เย็บทีหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือว่าเย็บทีละชั้นก็ได้ค่ะ เอาที่สะดวกนะคะ ทำ3ชั้นนะคะ ก็จะสวยงามนะคะ ตัดด้านข้าง นะคะ ด้านข้าง2ข้างแล้วก็ตัดโคนนะคะ ทำไปจน ครบ รอบ2รอบนะคะ เราจะใส่เป็นชั้นที่2กับชั้นที่3นะคะ การเลือกปักชั้นที่2นะคะ ให้วางสับหว่างนะ สับหว่างกับชั้นที่1นะคะ อยู่ระหว่างกลางของชั้นที่1นะคะ กลีบให้อยู่ตรงกลางนะคะ เราเรียกว่าสับหว่างนะคะ ก็วางสับหว่างไปนะคะ เลือกกลีบถ้า มีขาว ออกขาวก็เอาออกขาวหน่อยนะคะ เป็นชั้นที่2นะคะ แล้วสีที่เข้มให้อยู่เป็นชั้นที่3ให้อยู่ข้างในขึ้นมานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับมะละกอนะคะ ว่ามะละกอจะ หามแค่ไหนนะคะ หรือว่าจะขาวๆเลยก็สวยคนละแบบค่ะ ขาวเลยก็สวยสะอาดอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ วางสับหว่างไปจนครบนะคะ เมื่อครบชั้นที่2แล้วนะคะก็เริ่มชั้นที่3โดยวางสับวางของแถวที่2ซึ่งก็จะตรงกับแถวที่1ค่ะ กลีบจะตรงกับกลีบแถวที่1นะคะ แล้วลักษณะของกลีบนะคะความที่เขาซ้อนกันนะคะเขาก็จะเหมือนจะเชิดขึ้นนะก็จะทำให้สวยไปอีกแบบนะคะ กลีบก็จะเชิดขึ้นเล็กน้อยนะคะ ก็วางให้ตรงกับชั้นที่1ค่ะ สับวางไปนะคะ สับวางกับแถวที่2นะคะก็ตรงกับชั้นที่1แถวที่1นะคะ วางไปให้ครบเราเลือกสีที่เข้มหน่อยนะคะเอาไว้เป็นชั้นที่3นะคะ สีเขาจะออกเรื่อๆออกส้มๆก็จะสวยงามนะคะ เมื่อครบทุกกลีบแล้วนะคะเราก็ เตรียมที่จะปักเทียนปักธูป ดอกไม้วันนี้นะคะเราใช้เป็นแบบตัดระหว่างเลยนะคะเพื่อนๆหาดอกอะไรก็ได้นะคะใส่ให้เต็มพื้นที่แค่นั้นเองค่ะหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะชอบกระทงมะละกอนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Easy Doing หน่อยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูธนภรค่ะ See you next video. Thank you for watching and subscribe. Bye.